พี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นกบ ปลาดุกเนาะครับผม กินร้อนๆเลยเนาะ หอยจูบหอยขม
มันสิคือเห็ดผึ้งอะเนาะ
โอ้
แต่มันดอกใหญ่
สุดยอดของความใหญ่เลย โอ้ นี่พี่น้อง โอ้โห ดอกอย่างใหญ่เลยนะ ออมหัว สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขจะพามารับชมเดินตลาดด้วยกันนะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเดินรับชมดูตลาดครับตลาด ติดทางรถไฟเนาะตลาด ลับคลองตันนะครับผม ติดทางรถไฟ ครับพี่น้องคน คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นตลาด ที่มี กับข้าวเนาะอาหารสายบ้านมาขายนะครับผม อาหารจากบ้านๆมาขาย นะครับทุกท่านอู้ ร้านลมพัดละนะครับผม เป็นตลาดไอ้ที่เขาไอ้พ่อค้าแม่ค้าเนาะจะเอาสินค้าจากบ้านมานะครับผม จะมี อ่ามีปู มีเห็ดเผาะมีอึ่งโอ้ อึ่ง อึ่งมีอึ่งด้วยครับผมเห็ดเผาะหนังนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับชมดูข้างในกันครับ ไปไปหา กับข้าว กินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มะม่วง มะม่วงเบาอันนี้ไม่จะ หมากว่าโอ้ยโทษครับหมากว่า โอ้ ส้มนี้เนาะกับข้าวเมนู ปิ้งปลา นี่ครับปิ้งปลา จัดสดๆเลยพี่น้อง อืม แกงอ่อมผักขี้เหล็ก อืม แกงอ่อมผักขี้เหล็ก โอ้ฤดูกาลเห็ดเผาะออกเลยเนี่ยเนาะ
เอาไปเฮ็ด
อืม
จะไปใส่แต่แกงน้ำใหม่ล่ะใส่น้ำใหม่จะเพชร
ฮะ
เออถ้าสิแกงให้เป็นแกงมันจะโดดเชื่อไป
ฤดูกาลเห็ดเผาะออกครับผม
สองร้อยวะน่ะ
เห็ดเผาะ
อาแบงค์เลยบ่มีแล้วเด็กมันเนี่ย
เออ
เอาอย่างมาใหม่น้ำมอ
เดี๋ยวนะครับมันทอน
มีเห็ดเผาะมีหนังมีอึ่ง
สองร้อยสามร้อยสี่สิบค่ะ
มีหวกนำครับผมเดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวมาดูก่อนฮะหวก จะหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดูหวกก่อน
สามร้อยสี่บาท
โอ้คนเยอะมากเลย
สามร้อย
โอ้จะหมดแล้วเนี่ย
หรือไปดูร้านอื่นมีไหม
อืม
ดูข้างนอกเขามีไหม
เดี๋ยวเราไปดู
ไม่งั้นก็หมด
เออ หมด โอ้อึ่ง
กินโป่งขายยังไงกินโป่ง
จีโปจีโป ไปเดี๋ยวไปไปไปชมข้างในก่อนไป กะเพราบ้านกะเพราบ้านเนาะ เนื้อเศษ
ยี่สิบบาทค่ะของใหญ่ๆ
ไป
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้จะเป็นผัก ผักบ้านๆนะครับผมในแตงนี่แหละเนาะ ผักร้าน แตงโม มันเผามันแก้วมีครบเซต โอ้
สิบบาท
ปลาไหลปลาไหล
ก็มียี่หร่าก็มาเลย
จะให้ยี่สิบก็เอา ห้าบาท
ปลาไหล
ถ้าผมเป็นลมแดดตายเจ๊รักษาผมป่ะล่ะ รักษาด้วยตายไปแล้วจะรักษาไงเนี่ย ผมเนาะ
วันนี้ถือว่า ของหมดเร็วนะทุกท่าน ขนาดจันทร์ศุกร์มามาเช้านะครับวันนี้ มาเช้าเนาะเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้โอ้ ปิ่งปลาหมอ ปลาเค็งกันแบบสดๆเลยครับผม กินกันแบบสดๆเลย น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นกบ ปลาดุกเนาะ ปิ้งย่างกันสดๆเลย ปลาหมอปลาเข็ง นะครับผม กินร้อนๆเลยเนาะ ปลาหมอย่างเกลือ อันนี้หมกปลาซิว กบ เออ นี่กบน้ำนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไอ้นั่นเนาะที่ ถอนขนไก่เนาะพี่น้องเนาะไก่สดๆเนาะ ไก่ หอยจูบหอยขม หอยเชอรี่ โอ้
เฮ็ดนี่ยังจะไหน
นี่ยังไง
อ๋อเฮ็ดกับเตา
เหรอโอ้คือดอกใหญ่แท้เนี่ย
เห็ดที่มันไอ้นี่นะ
โอ้ดอกใหญ่เนาะ
มันสิคือเห็ดผึ่งอะเนาะ
โอ้
แต่มันดอกใหญ่
ดอกใหญ่ สุดเลยครับผม ตัดทบ สุดยอดของความใหญ่เลย โอ้ นี่พี่น้อง โอ้โห ดอกยางใหญ่เลยนะทุกท่าน อืม แต่ไหวกันเดี๋ยวแตกของเพิ่นครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นไก่เนาะ ไก่ ไก่เป็ดเนาะ อืม เดี๋ยวไปรับชมฝั่งนี้ก่อนนะครับทุกท่าน อืม นี่อึ่ง อึ่งอึ่งนะครับผม อืม มีดอกกระเจียวด้วยอ๋อ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวผักติ้วเนาะ อืม ครบเซตเลยนะครับผม โอ้ฝั่งโน้นฝั่งโน้นพี่น้องจะเป็นแผนกถอนขนเนาะถอนขนไก่นะครับผม อ๋อเยอะแยะมากมายแล้วครับสายป่าอืม มีอึ่งมีอึ่งนะครับผมมีอึ่ง นี่ครับพี่น้อง แตกยำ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 อยู่นะครับผม มีอึ่งโอ้ อึ่ง ชมดูด้านใน นี่นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้โอ้ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ผักหวาน อึ่งนอนนอนนอนฝั่งโน้นอ่ะโอ้โห ดอกกระเจียว ฤดูการเห็ดเผาะออกแล้ว นะครับผม ช่วงนี้เป็นฤดูการเห็ดเผาะ มาเห็ดเผาะ เห็ดเผาะออกแล้วครับผม ดูการเห็ดเผาะหน่อไม้สด มีเห็ดบดเนาะเห็ดบดเห็ดขอนแมงดาหนังนะครับหน่อไม้โอ้ เยอะแยะมากมายเลยครับทุกท่านหวกหวก จัดสุกเห็ดหวกแหละเราจะเอาหวก นะครับผม เอาหวก ครับผม
ค่ะโลสองร้อยค่ะเลือกได้นะคะตกใจมันถูกใช่ไหม เอ๊ะมันน้ำหนักตกวะ อันนี้จานละร้อยนะคะ
ถุงละร้อยจานละร้อยบ่ครับ เอาไหมเอาจากถุงแล้ว อืม นี่ครับผมเห็ดเผาะ นี่นะครับสองร้อยอ่ะนะครับ ได้แล้วเลย
บาทค่ะ ใส่ผักอะไรบ้าง
หัว เรือผักอีเลิศขาตะไคร้ใบมะกรูดแค่นั้นแต่แกงเห็ดเดี๋ยวก็ซื้อเลยผัก โอเคครับผมได้แล้วครับจานสุกได้ ไม่แมงลักเอ้ย ผักเนี่ย ใจโต มีผักอีเลิศไหม ชาปู นะครับผม
บ่มีค่ะ
โอ้มาโซนนี้พี่น้อง ไอ้เยอะปลาไหล ปลาคอปลาช่อนโอ้โหไซบิ๊ก ไอ้ยา กบ กบนากบนา มีกบมีนกมีกุ้งฝอย
กำลังกิน กำลังกินอ่ะนะรุ่นนั้นอ่ะ
อันนี้ร้อยหกสิบแต่ยังไม่ได้ลด
เป็นใบชาพูนะครับเดี๋ยวค่อยเอาใบชาพูนะครับ จะไปอ่อมหวกนะครับผมใส่ไข่โอ้มีแต่ตัวสวยๆนะครับผม ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด สตอ อ่าสตอบ้าน นะครับผมครับ ตับแต่ เห็ด ตับเต่าเห็ดเพิงนะครับผม อืม คนเยอะแยะมากมายเลยครับทุกท่านเลาะยังไงก็ไม่หมดเนาะเนี่ย ยาวไปสุดโน่นเลยนะครับผมเนี่ย ทุกท่าน เนี่ย ข้างในก็เต็มเลยนะครับผม ข้างในก็เต็มนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่ครับตลาดสถานีรถไฟคลองตันนะครับผมตลาดนี้นะครับผม ตลาดสถานีรถไฟคลองตันนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ท่าน ผู้คนมากมาย นะครับผม ดูคนโอ้โห ยอดเลยครับผม โอเคครับผมจัดสุกก็ได้ของครบแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะได้ขอตัว ล่ำลาก่อนครับทุกท่าน เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องว่ามีเมนูอะไรเอ้าป๋าเน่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 โอ้โหเจอลูกพี่ครับนี่ครับป๋ายงครับป๋ายงโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า เจอ เอฟ ซี ครับเจอ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้นะครับป๋ายงป๋ายง โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องนะครับ ไป เดี๋ยวจะเดินทางกลับ นะครับผม โอ้คนเยอะมากเลยทุกท่าน ไปเลยครับเดินทางกลับนะครับผม
ว่านี้หอยอะไร
อะไรครับ เชอรี่ ครับ เดินทางกลับกันแล้วเราก็ได้ของตามที่ต้องการนะนะครับผม
ถ่ายดิ
นี่ครับ หนูกรจัดเต็มเอาเออเออโอเคครับ ไป เดินทางกลับ ไปเลยครับกลับนะโอ้โห คนเยอะมากเลยอ่ะ ทุกท่านบาย
ต้นหอมไปใส่
กลับกันเลยนะครับผม ได้ของที่ต้องการละเนาะพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ ห้องครับว่าเราจะทำเมนูอะไรกันกินนะครับผม อี พี นี้ก็ต้องจะขอตัวไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จัดสุขด้วยนะครับผม อี พี นี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ